อ่าครับกับสวัสดีครับวันนี้พามารับ Dc หกสิบ นะครับ Dc หกสิบ พาร์ทปีห้าหกครับผม ครับรถปีห้าหกครับ มาเอาตอนกลางคืนเลยนะครับ อยู่สุวรรณภูมินะครับ สุวรรณภูมิครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถเกียว Dc หกสิบ นะครับ คันนี้บ่ควรพลาดนะครับ รถงามนะครับ อืม มืดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับถ่าย Dc หกสิบ พลัสครับ ปีห้าหกครับ รถสวยงามครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ปั๊มแห้ง ปั๊มแห้งครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ ที่ยกฝาตู้มาท่านใดที่สนใจก็ลองโทรมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวฮอดอู่ผมสิถ่ายรีวิว ปรับ ปรับสภาพแล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ คันนี้ก็มารับครับ ราคาก็ยังบอกบ่ได้นะครับ ต้องคิดค่านั้นค่านี้ก่อน ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาเบิ่งครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกห้า สามแปดสองแปด ครับ สภาพสวยๆเลยครับรถคันนี้ นี่นะครับ เข้าใหม่ครับ บ่ควรพลาดนะครับ ถ้าสิเอาไว้ใช้งาน ฝาตู้บ่ส่งบ่สอดนะครับ เดี๋ยวถ้ารอตอนผมปรับสภาพแล้วนะครับ ผมจะลงให้เบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับ ยังอีกเป็นร้อยโลครับผม